สวัสดีค่ะ ครูชื่อจงกลกรนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันในวิชาพระพุทธศาสนาม หก นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะเรียนรู้กันในเรื่องของการปกป้องคุ้มครองธำรงรักษาพระพุทธศาสนา การปลูกจิตสำนึก และการมีส่วนร่วมในสังคมพุทธนั่นเองค่ะ หากนักเรียนลองมองดูในสังคมปัจจุบันนะคะ นักเรียนก็จะพบว่าในประเทศไทยของเรานะคะ ก็จะมีพุทธศาสนิกชนเนี่ยอยู่อาศัยเป็นจำนวนมากนะคะ เนื่องจากประชากรส่วนใหญ่ของประเทศเราเนี่ยนับถือศาสนาพุทธนะคะ ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ศาสนาพุทธจึงมีความสำคัญแล้วก็เกี่ยวข้องกับชีวิตของนักเรียนโดยตรงนั่นเองค่ะสำหรับการปกป้องคุ้มครองนะคะ หรือว่าการธำรงรักษาพระพุทธศาสนาค่ะ ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากนะคะ ที่นักเรียนนะคะ จะเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมปกป้องคุ้มครอง หรือว่าธำรงรักษาพระพุทธศาสนาค่ะ ในฐานะที่นักเรียนเองเนี่ยเป็นพุทธบริษัทสี่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องราวที่คุณครูจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็จะเป็นภาพรวมเหตุการณ์โดยทั่วไปนะคะ ที่เกิดขึ้นจริงในสังคมไทยค่ะสำหรับข่าวแรกนะคะ ที่คุณครูจะชวนดูนะคะ นักเรียนลองอ่านข่าวนี้นะคะ แล้วก็ดูภาพไปพร้อมกับคุณครูนะคะ แห่ขอหวยลูกสุนัขค่ะ ในข่าวนะคะ เนื้อหาโดยรวมนะคะ สรุปว่ามีสุนัขนะคะคลอดลูกออกมาค่ะ แล้วก็สุนัขสองตัวเนี่ยมีลักษณะที่ผิดไปจากปกติค่ะ ชาวบ้านนะคะ มองดูแล้วก็คิดนะคะ ไปว่าสุนัขเนี่ยมีลักษณะเนี่ยคล้ายกับมีงวงนะคะ ออกมาจากปากค่ะ แล้วก็สุนัขทั้งสองตัวนี้นะคะ ไม่มีหูแล้วก็ไม่มีลูกตานั่นเองค่ะ เป็นที่ประหลาดใจของชาวบ้านนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะ ชาวบ้านก็นำธูปเทียนนะคะ มาจุดบูชาแล้วก็กราบไหว้ลูกสุนัขสองตัวนี้ค่ะ ซึ่งในข่าวนะคะ ลูกสุนัขเนี่ยหลังจากคลอดไม่นานนะคะ ก็ได้เสียชีวิตไปนั่นเองค่ะ หลายๆคนนะคะ ก็มาไหว้เพื่อเป็นสิริมงคล หรือว่ามาขอหวยขอโชคลาภนั่นเองค่ะสำหรับข่าวนี้นะคะ คุณครูให้นักเรียนเนี่ยลองคิดดูว่าในลักษณะของการขอหวยนะคะ หรือว่าการบูชาลูกสุนัขเนี่ยเป็นความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาหรือไม่ค่ะสำหรับความเชื่อนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าลองพิจารณาดูว่ามีหลักธรรมข้อใดนะคะ สอนเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อหรือว่าความศรัทธาหรือไม่นั่นเองค่ะสำหรับข่าวต่อไปนะคะ ที่คุณครูจะชวนดูต่อค่ะ อันนี้เป็นข่าวนะคะที่เกิดขึ้นที่วัดไผ่ล้อมนั่นเองค่ะ เป็นการผลิตกระเป๋ามงคลนะคะ ส่วนรายได้เนี่ยจะนำไปช่วยเหลือโรงพยาบาลนั่นเองค่ะ ประเด็นนี้ก็เป็นอีกประเด็นที่น่าสนใจนะคะสำหรับสังคมชาวพุทธในบ้านเราค่ะ เนื่องจากว่า เมื่อมีกระแสนะคะออกมานะคะว่ามีการผลิตกระเป๋ามงคลนะคะ มีหลายๆคนในบ้านเราเนี่ยตั้งข้อสังเกตค่ะว่าเอ๊ะมันจะมีกระเป๋าที่เป็นกระเป๋ามงคลหรือเปล่านะคะ หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยพุทธศาสนาเนี่ยมีสิ่งใดเป็นที่ยึดโยงจิตใจของชาวพุทธนั่นเองค่ะสำหรับกรณีนี้นะคะเป็นที่น่ายินดีค่ะว่ามีการเชิญนะคะทั้งพระที่เป็นผู้ปลุกเสกกระเป๋านะคะแล้วก็พระที่เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะที่โต้แย้งนะคะในเรื่องของการที่ตั้งชื่อกระเป๋าว่าพูนเพิ่มทรัพย์เนี่ยจะเป็นการมอมเมาชาวพุทธหรือเปล่าหรือว่าเป็นการขายศรัทธาของชาวพุทธหรือเปล่านะคะซึ่งก็เป็นเพียงการตั้งข้อสังเกตเท่านั้นนะคะคุณครูอยากให้นักเรียนนะคะลองไปติดตามคลิปตัวเต็มนะคะในเว็บไซต์ของสำนักข่าวอมรินทร์นะคะเพื่อที่จะได้ดูการให้เหตุผลนะคะของพระสงฆ์ทั้งสองฝ่ายนะคะซึ่งจากคลิปนะคะนักข่าวเนี่ยก็ไม่ได้สรุปนะคะว่ากระเป๋าพูนเพิ่มทรัพย์เนี่ยสามารถผลิตได้หรือเปล่านะคะแต่ว่าก็เป็นที่น่าสนใจค่ะว่ามีการถกเถียงกันนะคะในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับความศรัทธาของชาวพุทธในสังคมบ้านเรานั่นเองค่ะต่อมานะคะก็เป็นหน้ากากลงยันต์ค่ะกำลังเข้ากับสถานการณ์เลยนะคะเพราะว่าได้มีการผลิตหน้ากากผ้านะคะขึ้นมานะคะแล้วก็มีลักษณะพิเศษนะคะก็คือหน้ากากผ้านี้มีการลงยันต์นั่นเองค่ะอันนี้ก็เป็นที่ฮือฮานะคะในโลกโซเชียลนะคะแต่ว่าหลังจากที่มีการตรวจสอบแล้วนะคะพระอาจารย์ที่ผลิตหน้ากากขึ้นมาก็ยืนยันว่าวัสดุที่นำมาผลิตหน้ากากนะคะเป็นวัสดุที่ได้มาตรฐานทางการแพทย์นะคะเป็นผ้าชนิดเดียวกับที่แพทย์แนะนำนะคะแล้วก็ผลิตด้วยความปลอดภัยนะคะสามารถนำไปใช้ได้นั่นเองค่ะซึ่งอันนี้ก็แสดงให้เห็นถึงการเท่าทันสถานการณ์นะคะแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์นั่นเองค่ะเนื่องจากเราเป็นสังคมชาวพุทธนะคะก็มีการตั้งคำถามว่าสิ่งไหนที่สามารถกระทำได้สิ่งไหนที่ไม่ควรกระทำนะคะคุณครูบอกเลยว่าไม่มีวันที่จะได้ข้อสรุปหรือว่าการถกเถียงเนี่ยจะสิ้นสุดลงนะคะเพราะว่าในสังคมเราเนี่ยมีเรื่องราวเนี่ยเกิดขึ้นทุกวันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการใช้วิจารณญาณนะคะการเข้าใจศาสนาอย่างแท้จริงนะคะเพื่อให้นักเรียนเนี่ยสามารถวิเคราะห์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างเท่าทันนั่นเองค่ะทีนี้นะคะถ้าเกิดว่าเราพูดถึงพุทธบริษัทเนี่ยมีหน้าที่ต้องปกป้องพระพุทธศาสนาใช่ไหมคะคำถามที่คุณครูอยากจะชวนนักเรียนคุยก็คือเราเนี่ยปกป้องพระพุทธศาสนาจากอะไรนักเรียนน่าจะคิดคำตอบอยู่ใช่ไหมคะการปกป้องพระพุทธศาสนานะคะไม่ได้หมายความว่าเราเนี่ยจะปกป้องจากผู้ที่จะมาทำลายนะการปกป้องพระพุทธศาสนานะคะก็หมายความว่าเราปกป้องพระพุทธศาสนาจากความเสื่อมถอยจากความเข้าใจผิดของชาวพุทธนะคะหรือว่าศาสนิกชนอื่นๆนั่นเองค่ะซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือการปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามหลักของพระพุทธศาสนานั่นเองค่ะ การที่นักเรียนนะคะเป็นหนึ่งในพุทธบริษัทนะคะก็จำเป็นที่จะต้องเข้าใจแล้วก็ปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเองค่ะเพื่อให้ผู้อื่นนะคะเกิดความเลื่อมใสนะคะแล้วก็ไม่ได้มองว่าศาสนาเนี่ยมีความงมงายหรือว่าเป็นสิ่งที่ไร้เหตุผลนั่นเองค่ะและก็เมื่อเราปฏิบัติตนได้ถูกต้องตามหลักของศาสนาแล้วนะคะก็จะมีผู้ที่เลื่อมใสแล้วก็สนใจที่จะศึกษาหลักธรรมคำสอนของศาสนามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับในส่วนต่อมานะคะเมื่อนักเรียนเนี่ยศึกษาหลักธรรมและปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้องแล้วนะคะสิ่งที่จะตามมาก็คือหากนักเรียนเนี่ยสามารถถ่ายทอดความรู้ทางพระพุทธศาสนาให้แก่พุทธศาสนิกชนอื่นได้นะคะก็จะเป็นการช่วยขยายความรู้ได้อย่างดีเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นในระดับโรงเรียนนะคะหรือว่าระดับสังคมชุมชนนะคะก็จะทำให้ผู้คนจำนวนมากเนี่ยได้รับความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องค่ะพอนำไปปฏิบัติได้อย่างเหมาะสมนะคะก็จะทำให้สังคมโดยรวมเนี่ยมีความสงบสุขมากขึ้นนั่นเองค่ะแล้วก็เป็นการป้องกันการบิดเบือนคำสอนของพระพุทธองค์นั่นเองค่ะสำหรับในส่วนสุดท้ายนะคะเมื่อนักเรียนปฏิบัติตนได้ถูกต้องแล้วนะคะสามารถถ่ายทอดความรู้ให้ผู้อื่นอย่างถูกต้องแล้วนะคะสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งค่ะก็คือการปกป้องนะคะไม่ให้ผู้อื่นมาทำลายนะคะพุทธศาสนาในที่นี้ก็จะกล่าวถึงส่วนของที่เป็นศาสนสถานหรือศาสนาวัตถุนั่นเองค่ะหรือว่าเป็นการปกป้องนะคะพระภิกษุสงฆ์จากการกระทำในทางที่เสื่อมนั่นเองค่ะนักเรียนอาจจะพอได้ยินมาบ้างนะคะหรือมักจะเห็นข่าวอยู่เสมอว่าในบ้านเราเนี่ยมีการปฏิบัติตนของพระภิกษุที่ไม่ถูกตามพระวินัยนะคะหรือว่าเป็นประเด็นที่ค่อนข้างที่จะเปราะบางนะคะว่าพระภิกษุเนี่ยปฏิบัติตนได้อย่างไม่เหมาะสมนะคะซึ่งเหตุการณ์เหล่านั้นเนี่ยก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะคะแต่ว่านักเรียนก็จะพบว่าท้ายที่สุดแล้วนะคะก็จะมีกระบวนการจัดการนะคะกับพระสงฆ์ที่ปฏิบัติประพฤติตนนะคะผิดพระวินัยนะคะไม่ว่าจะเป็นการลงโทษทางสงฆ์นะคะหรือว่าจะเป็นการลงโทษทางอาญานั่นเองค่ะซึ่งในภาพรวมนะคะในสังคมบ้านเราเนี่ยก็ยังถือว่าพระภิกษุสงฆ์เนี่ยปฏิบัติตัวนะคะเป็นที่พึ่งแล้วก็เป็นที่เคารพศรัทธาของชาวพุทธได้อยู่นั่นเองค่ะสำหรับในส่วนนี้นะคะถ้าเกิดว่านักเรียนพบเห็นคนที่ทำลายศาสนสถานหรือศาสนวัตถุนะคะก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ทราบนะคะหรือว่าแจ้งพระที่เกี่ยวข้องนะคะเพื่อที่จะช่วยรักษานั่นเองค่ะและถ้าหากว่านักเรียนนะคะพบเห็นคนที่เข้าใจผิดนะคะหรือว่าตีความศาสนาไปในทางที่บิดเบือนนะคะนักเรียนก็สามารถที่จะแนะนำหรือว่าชี้แจงด้วยตนเองก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะเป็นการจัดชี้แจงผ่านสื่อมวลชนนะคะอย่างข่าวที่คุณครูให้ดูนะคะการชี้แจงผ่านสื่อมวลชนเนี่ยก็สามารถทำให้เกิดความเข้าใจในสังคมวงกว้างได้นั่นเองค่ะเรามาดูตัวอย่างนะคะการกระทำที่เกิดขึ้นจริงๆนะคะแล้วก็เป็นการปฏิบัติที่ทำให้พระพุทธศาสนาเนี่ยเสื่อมถอยจากภาพนะคะเป็นการบุกยึดกุฏิค่ะถ้าเกิดว่านักเรียน เคยเห็นนะคะวัดตามต่างจังหวัดเนี่ยก็จะพบว่าเฮ้ยกุฏิเนี่ยอยู่ห่างๆกันแล้วก็อยู่ในสถานที่ที่ไม่มีผู้คนค่ะเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นแหล่งมั่วสุมนะคะหรือว่ามีวัยรุ่นเนี่ยมาใช้ประโยชน์จากวัดในทางที่ไม่ชอบได้นะคะถ้าเกิดว่านักเรียนเนี่ยพบเห็นกรณีนี้นักเรียนก็ควรที่จะแจ้งให้กับพระนะคะหรือว่าเจ้าหน้าที่ในชุมชนเนี่ยทราบนะคะเพื่อจัดการกับเหตุการณ์นี้นั่นเองค่ะตัวอย่างต่อมานะคะอันนี้ก็จะเป็นไวนิลที่เกิดขึ้นในวัดเลยนะคะคุณครูคิดว่าอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่วัยรุ่นหรือว่าผู้คนนะคะนำเหล้าเข้ามากินในวัดภาพบนนะคะจนพระเนี่ยไม่รู้จะเตือนยังไงแล้วนะคะก็เลยจำเป็นที่จะต้องขึ้นไวนิลแจ้งเตือนอย่างนี้นะคะส่วนภาพด้านล่างค่ะเป็นภาพที่เป็นเขตอภัยทานใช่ไหมคะเขตอภัยทานเนี่ยก็หมายถึงพื้นที่ในบริเวณวัดที่เราจะไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนั่นเองค่ะแต่ก็ยังคงมีคนที่ฝ่าฝืนนะคะกระทำการแบบนี้นะคะซึ่งก็ชัดเจนนะคะว่าไม่ได้ปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนานั่นเองค่ะสำหรับต่อไปนะคะเดี๋ยวคุณครูจะมีคลิปให้ดูหนึ่งคลิปค่ะเป็นคลิปข่าวสั้นๆนะคะซึ่งได้แสดงเหตุการณ์นะคะที่เกิดขึ้นจริงในสังคมเรานี่เองค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจับปลานะคะคุณครูจะให้นักเรียนดูนะคะโดยที่ให้นักเรียนเนี่ยลองตั้งข้อสังเกตดูว่าการกระทำที่เกิดขึ้นในข่าวเนี่ยเป็นการกระทำที่นักเรียนคิดว่าสมควรเกิดขึ้นหรือไม่ค่ะ
ไปดูความคืบหน้าเรื่องที่วัดที่จังหวัดบุรีรัมย์เขาไปจัดกิจกรรมจับปลามหากุศลกันหน่อย
เออ
โอ้เป็นบึงใหญ่มากสักสักหกสิบไร่ได้
คือหลายคนก็ข้องใจตั้งแต่ชื่อละ จับปลามหากุศล
เออ
อะยังไง
คือชาวบ้านเขาไม่พอใจเพราะเขาเคยไปทำบุญที่วัดบ่อยๆ
อืม
ไปซื้ออาหารปลาทำบุญเพื่อเอาปลาเอาอาหารไปให้ปลาซึ่งเขียนว่าเป็นเขตอภัยทานเพราะมันเป็นบึงอยู่ข้างๆวัด
อะ อืม
เป็นเขตวัดก็ว่าได้แหละ
อะ
และทำไมถึงให้คนไปจับปลาแล้วเอาปลาขึ้นมาแล้วบอกว่าเป็นกิจกรรมมหากุศล
อืม
อ้าววัดเขาก็เลยชี้แจงว่าเหตุผลที่มาที่ไปเป็นอย่างไรคุณผู้ชมดูภาพนี้เนี่ยบึงมันใหญ่มากนะเนื้อที่กว่าหกสิบไร่ครับเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะคณะกรรมการหมู่บ้าน นะชื่อว่าหมู่บ้านหัวหนองแคนหมู่สามตำบลสระบัวอำเภอหนองอำเภอแคนดงนะที่บุรีรัมย์จัดกิจกรรมลงแขกจับปลามหากุศลในสระน้ำบ้านหัวหนองแคนเนื้อที่กว่าหกสิบไร่โอ้มีชาวบ้านในพื้นที่มีนักท่องเที่ยวมีเซียนจับปลาหลายจังหวัดไปรวมตัวกันมากกว่า ห้าพัน คน ย้ำว่า ห้าพัน คน นะพอรู้ว่าในในบึงบ่อเนี่ยมันมีปลาเล็กปลาน้อยปลาเยอะแยะมากมายไปหมดเลยปลาใหญ่ก็มีเนี่ยดูสิโอ้ย
โอ้โฮตัวเบ้อเร่อ
ใหญ่โตโมโหลานนะครับหลังกิจกรรมผ่านพ้นไปปรากฏภาพออกไป ผ่านทางโซเชียลโดยเฉพาะในเพจของแจ้งข่าวชาวบุรีรัมย์ ปรากฏว่ามีคนเข้าไปคอมเมนต์เยอะแต่ว่าลักษณะของเชิงต่อว่าเนี่ยเขาเขียนว่า ทำบาปจะเป็นมหากุศลได้ยังไง เนี่ยอย่าใช้คำว่ามหากุศลเลยคนจะสับสนเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคนก็คอมเมนต์เยอะมากนะครับนายนิยมนิยมคำสมบัติหนึ่งในคณะกรรมการก็บอกว่าการลงจับปลาดังกล่าวเนี่ยเป็นการแก้ไขปัญหาปลาในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อันเนี้ย
อืม
กว่า หนึ่งแสนตัวมันน็อกน้ำเนื่องจากว่าที่ผ่านมาอากาศมันร้อนแล้วมันก็ขาดออกซิเจนในน้ำอย่างรุนแรงจนทำให้ปลาตายคราวละมากๆในเวลาอันสั้น โดยผู้นำชุมชนได้ปรึกษาหารือกันแล้วกับสำนักงานประมงแล้วก็ทำประชาคมกับชาวบ้านแล้วจึงจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมา ในขณะที่นายทรงศักดิ์อินแป้นเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สามบอกว่าการจับปลามหากุศลครั้งนี้เนี่ยเป็นการระดมทุน โดยจำหน่ายบัตรของคนที่สนใจจะจับปลาซื้อบัตรแล้วเอารายได้เนี่ยไปบำรุงซ่อมแซมสะพานในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เพราะช่วงที่ผ่านมานั้นโดนพายุฝนถล่มจนมันชำรุดเสียหายนะครับ
ได้ประชาคมหมู่บ้านแล้วนะครับอีกส่วนหนึ่งคือเรามีความจำเป็น ว่าจะต้องนำปัจจัยจากรายได้ที่เราได้ จำหน่ายบัตร เพื่อจะมา บำรุงซ่อมแซม ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งโดนพายุถล่มเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า
ทางด้านของนางธานิยาเพชรศรีซึ่งเป็นหนึ่งใน ชาวบ้านของอำเภอลำปลายมาศก็บอกว่าปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะมาทำบุญที่วัดเป็นประจำเนี่ยฮะก็จะไปทำบุญซื้ออาหารปลาเอาอาหารไปให้เอาปลาไปปล่อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะพอทราบข่าวว่ามีการจับปลาในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็ก็ตกใจแล้วก็เสียใจ นะเพราะว่าก็ทำบุญบ่อยก็เขียนอยู่แล้วนี่ว่าเป็นเขตอภัยทานเนี่ยแล้วก็ติดกับวัดด้วยการแก้ปัญหาน้ำการแก้ปัญหาปลามันมีต้องหลายวิธีทำไมถึงไม่ทำทำไมถึงทำเรื่องแบบนี้ให้เกิดขึ้นในสังคมเมืองพุทธนะอันนี้เธอก็เป็นหนึ่งในคนที่ไปทำบุญก็เลยพูดฝากมานะครับอ่ะก็ดูว่าเขาจะแก้ไขปัญหาอย่างไรแต่ว่ากิจกรรมมันก็ผ่านพ้นไปแล้ว
อืม ค่ะ
ปลาถูกจับกันไปเยอะแล้วนะครับ
จากข่าวที่นักเรียนได้ชมไปนะคะคุณครูบอกให้นักเรียนเนี่ยลองจับประเด็นสำคัญใช่ไหมคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือมีการขายบัตรนะคะแล้วก็ให้คนเนี่ยมาจับปลาในเขตของวัดค่ะซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นในสังคมเป็นวงกว้างนะคะเพราะว่าบอกว่าเป็นเขตอภัยทานเนี่ยก็น่าจะไม่มีการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตใช่ไหมคะแต่ว่าในภาพข่าวเนี่ยก็ได้ไปสัมภาษณ์นะคะผู้ใหญ่บ้านหรือว่าผู้นำชุมชนนั่นเองค่ะผู้ใหญ่บ้านก็อธิบายนะคะว่าได้มีการเนี่ยฟังความเห็นของชุมชนแล้วนะคะแล้วก็ตัดสินใจที่จะจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะคะเพื่อที่จะนำเงินเนี่ยไปซ่อมแซมสะพานที่สึกหรอนะคะที่พังไปนั่นเองนะคะซึ่งก็เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดว่าการที่เราจับปลาเนี่ยก็แปลว่าเราเนี่ยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหรือเป็นการผิดศีลข้อที่หนึ่งนั่นเองนะคะหลายๆคนก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันไปค่ะสำหรับข่าวนี้นะคะคุณครูให้การบ้านนักเรียนไปลองตัดสินใจเองค่ะ ว่าเป็นกิจกรรมที่ควรจะเกิดขึ้นหรือไม่หรือกระทำได้หรือไม่นะคะและหากกระทำไปแล้วเนี่ยจะเป็นการสมควรหรือว่าการอยู่ในหลักธรรมของพระพุทธศาสนาหรือไม่นั่นเองค่ะในส่วนต่อมานะคะเมื่อนักเรียนเนี่ยรู้การปฏิบัติตนเป็นชาวพุทธที่ดีนะคะการธำรงพระพุทธศาสนาแล้วนะคะในส่วนต่อมานะคะเราจะมาพูดถึงภาพรวมนะคะในการปลูกจิตสำนึกแล้วก็การมีส่วนร่วมในสังคมพุทธของเรานั่นเองค่ะในสังคมของเรานะคะเราก็จะเป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าสิ่งที่พระพุทธองค์เนี่ยทรงค้นพบนะคะเป็นแนวทางที่นักเรียนหรือว่าทุกคนเนี่ยสามารถนำมาใช้ในการดำเนินชีวิตได้นั่นเองค่ะธรรมะที่พระพุทธองค์ค้นพบนะคะก็คือสิ่งที่เป็นความจริงอันประเสริฐนั่นเองค่ะซึ่งปัจจุบันนะคะถึงแม้ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยจะเสด็จปรินิพพานไปนานกว่า สองพัน ปีแล้วนะคะในปัจจุบันในสังคมเราก็ยังคงมีพระสงฆ์เนี่ยถือว่าเป็นผู้ที่รักษาธรรมะของพระพุทธเจ้านั่นเองค่ะในครั้งพุทธกาลนะคะเคยมีบุคคลเนี่ยกล่าวติเตียนพระพุทธเจ้านะคะทำให้หมู่สงฆ์เนี่ยไม่พอใจนะคะแล้วก็รู้สึกโกรธเคืองนะคะต้องการที่จะไปกล่าวตำหนิตอบโต้นะคะแต่ว่าพระพุทธองค์เนี่ยได้กล่าวเอาไว้ค่ะว่าถ้าเอาแต่โกรธคิดจะตอบโต้จะเอาจิตใจที่ไหนมาคิดว่าคำกล่าวของเขาถูกหรือผิดหากเขาเข้าใจผิดควรชี้แจงให้เขาทราบอันนี้ก็เป็นหลักการนะคะที่นักเรียนเนี่ยสามารถยึดเอาไว้ได้เลยค่ะเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่มีคนมาว่าร้ายหรือใส่ร้ายเข้าใจผิดในพระพุทธศาสนานะคะให้นักเรียนเนี่ยอย่าเพิ่งโกรธนะคะแล้วก็ลองตั้งสติดูนะคะเพื่อที่จะพิจารณาข้อกล่าวหานั้นค่ะว่าข้อกล่าวหานั้นเนี่ยเป็นจริงหรือไม่นั่นเองอันนี้สามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันกับทุกเรื่องเลยนะคะเวลามีคนมาว่าเราใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าเราโกรธเนี่ยเราก็จะโกรธเขาไปเลยนะคะจนเราเนี่ยลืมคิดไปเลยว่าคำพูดที่เขาพูดเนี่ยเป็นความจริงหรือไม่เป็นความจริงนั่นเองค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยหยุดโกรธก่อนนะคะแล้วพิจารณาคำกล่าวที่เขาว่าเราเนี่ยเราก็จะสามารถพิจารณาได้ว่าเราทำจริงหรือว่าเราไม่ได้ทำนั่นเองค่ะและถ้าหากเราไม่ได้ทำนะคะง่ายมากๆเลยก็คือการชี้แจงให้เขาได้ทราบข้อเท็จจริงนั่นเองค่ะสำหรับการดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมก็เหมือนกันค่ะควรที่จะรับฟังความคิดเห็นผู้อื่นนะคะแล้วก็พิจารณาถึงข้อเท็จจริงถึงเหตุผลนะคะโดยที่ใช้ปัญญาควบคู่ไปด้วยนั่นเองค่ะอันนี้คุณครูชวนดูนะคะว่าในสังคมพุทธของเราเนี่ยมีวัฒนธรรมมีวิถีชีวิตที่เกี่ยวข้องกับวัดหรือว่าเกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธอยู่มากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำบุญในเทศกาลต่างๆนะคะหรือว่าในสมัยก่อนเนี่ยผู้คนนะคะไปศึกษาวิชาต่างๆที่วัดนั่นเองค่ะในปัจจุบันก็ยังคงมีการเล่าเรียนการพัฒนาตนเองนะคะผ่านการบวชเป็นสามเณรการบวชเป็นพระนั่นเองค่ะซึ่งก็ทำให้สังคมบ้านเรานะคะยังคงผูกพันอยู่กับพระพุทธศาสนานะคะแล้วก็มีความเกี่ยวข้องกันอย่างแยกออกจากกันได้อย่างยากมากเลยนะคะในส่วนนี้นะคะเป็นภาพที่เกิดขึ้นนะคะตอนที่ประเทศเราเนี่ยประสบปัญหาน้ำท่วมนะคะแล้วก็มีการช่วยเหลือนะคะจากพระภิกษุสามเณรนะคะก็ไปช่วยชาวบ้านลงพื้นที่กับภาครัฐด้วยเช่นกันค่ะจริงๆแล้วเนี่ย เราเองนะคะในฐานะพุทธศาสนิกชนเนี่ยนอกจากจะบำรุงรักษาพระภิกษุสามเณรแล้วนะคะในยามที่ประชาชนตกอยู่ในความยากลำบากนะคะพระภิกษุสามเณรเนี่ยก็เป็นผู้ที่ช่วยเหลือเรานั่นเองค่ะอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเลยนะคะก็จะเป็นคณะสงฆ์นะคะตั้งโรงทานแจกข้าวเพื่อช่วยชาวบ้านที่เดือดร้อนจากโควิดนั่นเองค่ะนักเรียนจะเห็นว่าเราไม่ได้แค่พึ่งพานะคะพระสงฆ์ในทางจิตใจในทางธรรมะเท่านั้นนะคะแต่ในยามที่ร่างกายเดือดร้อนนะคะบางทีเนี่ยพระก็มาช่วยเราในเรื่องของความอิ่มท้องด้วยนะคะจากภาพที่เราเห็นเนาะนักเรียนก็อาจจะเคยเห็นว่าพระมาทำกับข้าวแล้วก็มาแจกกับข้าวกับชาวบ้านนั่นเองค่ะต่อมานะคะศิลปะที่สร้างขึ้นนะคะจากศรัทธาในพระพุทธศาสนาค่ะในภาพนะคะนักเรียนก็จะเห็นว่าเป็นพระพุทธรูปที่งดงามมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มักจะคุ้นเคยนะคะกับการสร้างสรรค์งานศิลปะนะคะที่เกิดมาจากแรงศรัทธานั่นเองค่ะไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปนะคะหรือว่าจิตรกรรมฝาผนังต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนานะคะก็จะเป็นสิ่งที่เป็นการสร้างสรรค์ทางศิลปะแล้วก็เป็นมรดกที่มีคุณค่ามากๆเลยนะคะจากภาพอันนี้นะคะก็เป็นวัดที่มีการสร้างสรรค์ได้อย่างโดดเด่นนะคะโดยอาศัยศรัทธาในพระพุทธศาสนาค่ะถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะคะก็ควรที่จะไปเยี่ยมชมสักครั้งนั่นเองค่ะจากที่คุณครูเนี่ยชวนนักเรียนดูข่าวต่างๆลองพิจารณาสภาพสังคมที่เกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันนะคะเราก็จะพบว่าจริงๆแก่นแท้ของศาสนาก็คือคำสอนของพระพุทธองค์นั่นเองค่ะหรือที่เราเรียกว่าศาสนธรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นสิ่งของวัตถุเป็นวัดเป็นพระพุทธรูปเป็นวัตถุมงคลต่างๆที่คุณครูเนี่ยได้ลองให้ดูตัวอย่างแล้วใช่ไหมคะสิ่งจริงๆที่เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของนักเรียนหรือว่าชาวพุทธโดยทั่วไปนะคะก็คือธรรมะถ้าเกิดว่านักเรียนลองพิจารณาสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะหรือกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนักเรียนก็จะพบว่าสิ่งที่นักเรียนควรรักษาเอาไว้แล้วก็ยึดเอาไว้ให้มั่นนะคะก็คือคำสอนของพระพุทธองค์นั่นเองค่ะสรุปนะคะอันนี้เป็นข้อความที่คุณครูเนี่ยอยากจะฝากนักเรียนเอาไว้ค่ะว่าการที่เราเนี่ยเป็นพุทธบริษัทสี่หรือเป็นชาวพุทธที่ดีนะคะเราจะต้องให้เกียรติศาสนาของตนและไม่ลบหลู่ศาสนาอื่นนั่นเองค่ะจากข้อความนี้นะคะก็เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าการที่นักเรียนเนี่ยเป็นพุทธศาสนิกชนนะคะหรือศาสนิกชนในศาสนาอื่นๆนะคะจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติตนนะคะศึกษาหลักธรรมที่เป็นแก่นแท้ของศาสนาของตนเองนะคะแล้วก็ให้เกียรติไม่ลบหลู่ศาสนิกชนอื่นๆนั่นเองค่ะถ้าหากว่านักเรียนนะคะปฏิบัติตามข้อปฏิบัติดังนี้นะคะก็จะสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุขนั่นเองค่ะถึงแม้ว่าเราจะนับถือศาสนาที่แตกต่างกันนะคะแต่เราก็ยังมีคุณธรรมนะคะในศาสนาของตนเนี่ยที่สามารถยึดเป็นหลักในการดำเนินชีวิตแล้วก็อยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างสงบสุขนั่นเองค่ะ
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน